เพราะมีประโยคคำถามเราจึงมีประโยชน์บอกเล่า เจาะลึกเรื่องราวและเรื่องเล่าของคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
All systems active.
ช่วงประโยชน์บอกเล่าเราคุยกัน
น้องขวัญแนะนำตัวเองนิดนึง มีที่มาที่ไปยังไงกับโขนคะ
ก่อนอื่นต้องสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็ผมขวัญนะครับ นายวิภูบุญนาค ปัจจุบัน ศึกษาอยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ปีที่สองแล้วครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยก็มันเริ่มตั้งแต่สมัยป หก ครับที่โรงเรียนตอนนั้นเรียนอยู่ที่โรงเรียนเพลินพัฒนา
อ๋อ
แถวสวนผักครับ
ค่ะ เพลินพัฒนาเนาะ
ใช่ครับ เรียนแล้วตอนป หก เขามีชมรมโขน ตอนแรกจำได้ว่าตอนป
อืม
สี่ ป ห้า เนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากให้ถึงป หก เลย เพราะว่าไม่อยากเรียน เพราะรู้สึกว่าการเรียนมันจะต้องมีการดัดมือใช่ไหมครับ ที่เราเห็นว่าดัดมือดัดแขนแล้วมันจะเจ็บ
ค่ะ
มันดูเจ็บ เขาดูทรมานมากเลยกับการเรียน
อืม
รู้สึกไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลย แต่พอไปถึงวันหนึ่งจริงๆแล้วกลับย้อนกลับไปคิดสมัยเด็กๆว่าสมัยก่อนผมชอบดูรามเกียรติ์ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ แต่ว่ายังไม่ได้ advance ถึงขั้นว่าจะดูรามเกียรติ์ที่เป็นเป็นแบบหนังสือที่เป็นร้อยแก้วร้อยกรองนะผมยังไม่ถึงขนาดนั้น
แล้วดูจากในไหนคะ
ผมดูจากการ์ตูนครับ
อ๋อ
จำได้ว่าตอนนั้นเป็นรามเกียรติ์มินิไอดอลเป็นซีรีส์เลยครับ ตอนนั้นน่าจะช่องเจ็ดมั้งครับเขาเขาทำเป็นรามเกียรติ์แล้วก็เป็นการ์ตูน
อืม
สรุปตั้งแต่ตอนเริ่มเรื่องไปจนถึงตอนจบเรื่องเลย
เป็นการ์ตูนในโทรทัศน์ว่างั้น
ใช่ ก็ดูตั้งแต่เด็กๆจำได้ว่าดูแล้วชอบตัวละครตัวหนึ่งมากก็คือทศกัณฐ์ไอ้ความที่เรารู้สึกชอบตัวละครที่ชื่อทศกัณฐ์เนี่ย
อืม
ที่มีสิบหน้าสิบมือเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกอยากเรียนโขนในตอนป หก จากความรู้สึกไม่อยากเรียนแต่พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนเด็กเราอยากเป็นทศกัณฐ์นี่เด็กคนอื่นเขาอยากเป็นซูเปอร์แมนอยากเป็นไอรอนแมนอยากเป็นผมเป็นทศกัณฐ์อะโขนเนี่ยเป็นเป็นทางเลือกเดียวด้วยซ้ำที่ทำให้เราได้เป็นทศกัณฐ์บนเวทีให้คนดูก็เริ่มเปิดใจเรียนครับก็เรียนถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากตอนแรกขนาดโรงเรียนการจัดการเรียนการสอนเขาก็จัดแบบไม่ได้ซีเรียสมาก
อืม อืม อืม
เหมือนแบบเอ่อมืออาชีพใช่ไหมครับเรียนเพื่อรู้อะสมัยก่อนเมื่อเรียนเพื่อรู้เสร็จเราก็รู้สึกชอบพอชอบเสร็จเขามีวิชาเรียนแค่ตอนป
ค่ะ
หก เราก็ไม่รู้ว่าเราทำยังไงต่อเนาะเราอยากเรียนต่อแต่มันมีแค่เนี้ยเราก็เริ่มเรียนเสร็จปุ๊บอ่ะสุดท้ายแบบเป็นเป็น
อืม อือฮึ
final ของวิชาก็จะทำเป็นเอ่อการแสดงชุดหนึ่งขึ้นมาสมัยก่อนจะมีสี่ห้องโรงเรียนเนี้ยนะครับเปิดพัฒนาจะมีสี่ห้องสมมุติว่าห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องหนึ่งสุขมยราบห้องสามทศกัณฐ์ชูกล่องดวงใจเนี่ยครับเพื่อให้เด็กอ่าได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำเป็น
ค่ะ เป็น อืม คือแสดง
ใช่ครับได้ทำโชว์ที่เป็นโขน
คือเด็กต้องทำเองหรือว่าครูเป็นเป็นเป็นคนอ่าแนะนำ
เด็กทำครับแล้วก็มีครูคอยดูแล
อืม
ใช่ครับซึ่งพอเรารู้สึกชอบรู้สึกรู้สึกชอบแล้ว
อืม
แล้วก็พอมันไม่มีไม่มีวิชาเรียนต่อ เราก็ไม่รู้ทำยังไง เราก็เลยอ่ะปล่อยว่างไปปีหนึ่งคือตอนมหนึ่ง
อืม
มหนึ่งเป็นปีที่ผมหาตัวเองครับ ผมไปทุกอย่างแล้วตอนมหนึ่งก็คือภาษาขอม
หือ
ตอนแรกก็คือจำได้ว่าตอนนั้นผมดูหนังหรือดูละครเรื่องอะไรไม่รู้แหละครับ แล้วรู้สึกชอบตัวอักขระต่างๆ แต่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรก็เลยลองหาดูดีกว่าอ่ะก็
อืม
search เข้าไปในอาจารย์ Google เหมือนเดิมครับ เข้าไปเข้าเข้าเข้าไปเข้าไป
<laughs>
search เลยแล้วก็ดูกขอคอเฮ้ยมันเหมือนพยัญชนะไทยนี่นะทำการเขียนเขาเขียนว่าอะไรเขาใช้อะไรก็เริ่มคัดแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยสวยดี สนใจเสร็จปุ๊บแต่พอทำไปทำมาถึงจุดหนึ่งรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ แล้วก็ตอนนั้นก็จำได้ว่าคุยกับเพื่อนอยู่อีกกลุ่มหนึ่งว่าอยากเล่นโขนไหม
อืม
มาทำโขนกันดีกว่า เพื่อนก็บอกจะทำยังไง มันไม่มีรายวิชาแล้ว เพื่อนอีกคนหนึ่งกับผมก็เลยพูดว่าก็ทำขึ้นมาเองเลย
อืม
ถ้าเดี๋ยวไปเชิญครูมาสอน อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นที่มาที่สำคัญมากๆครับสำหรับผมในในในสายนาฏศิลป์เราเริ่มที่จะที่จะทำก็คือคราฟขึ้นมากันเอง
อือฮึ
รวมรวมเด็กมหนึ่งมสองมสามเขามีคนประถมแล้วเราก็ทำคนมัธยมเลย ก็จะเป็นการเรียนการสอนรูปแบบการสอนของมัธยมที่โรงเรียนก็จะเป็นวิชานาฏศิลป์ปกติ
อือฮึ
ก็จะเป็นรำรำไทยอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้เรียนโขน
อืม
แต่เราชอบเราก็เลยรู้สึกว่าก็สร้างขึ้นมาเองเลย
อืม อืม
ซึ่งก็ทำในแบบที่มันเป็นเด็กนะครับ
ค่ะ
พอทำในแบบที่เด็กเราก็ต้องอาศัยครูมาสอน ทีนี้พอลงไปแล้วเรารู้แล้วว่าท่าเบื้องต้นมันคืออะไร
อืม
แต่เราไม่รู้รายละเอียด ผมก็เลยปรึกษากับคุณแม่ คุณแม่เรียนวิทยาศิลป์มาก่อน ตอนแรกคุณแม่ก็ดูดูอยู่ว่าชอบจริงหรือเปล่าแต่สรุปชอบจริงเขาเห็นว่าท่านเห็นว่าเราชอบจริง
อืม
ท่านก็เลยอ่ะเดี๋ยวพาไปเรียน พาไปเรียนพิเศษกับครู เรียนกับครูต๋องครับ ครูต๋องประกรณ์วิชิต
ค่ะ
เรียนทุกวันนี้ท่านก็ยังสอนอยู่ที่เอ่อวิทยาลัยศิลป์ศาลายา ก็มีโอกาสได้เข้าไปเรียน ซึ่งครูเก่งมากตอนแรกกับผมเห็นครูเล่นตอนศึกมายาราบโขนพระราชทาน
อืม ค่ะ
แต่แต่แล้วผมก็ไม่รู้ไม่รู้จักว่าครูชื่ออะไร พอคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวไปเรียนกับครูต๋องนะ คุณแม่ก็พาไปไปเห็นครูนั่งอยู่หน้าตึกโขนจำได้อุ้ย
อืม
เรียนกับครูคนนี้เลยเหรอ เราจะรอดไหมเนี่ย เรายังเป็นเด็กอ้วนอยู่เลย ครูจะทุบเราไหม สรุปครูก็สอนครับครูสอนแบบไม่หมกเม็ดเลย แล้วครูก็สอนว่าเราต้องเราต้องอดทนนะ ถ้าเราจะเรียนโขน มันไม่ได้สบาย มันไม่ได้ง่ายจำได้ว่าผมเดินไปถามครูตอนนั้นว่าครูครับ
อืม
มันมีทางลัดไหมครับครู แบบเทคนิคที่ทำให้มันไม่เมื่อยครูบอกไม่มีหรอก มันก็ต้องเมื่อย
อืม
มันก็ต้องปวดต้องเจ็บกันทุกคนคำคำนี้มันก็เลยเข้ามาในหัวแล้วแบบทำให้เรารู้สึกว่าเออครูทำได้ รุ่นพี่คนอื่นเขาทำได้ เราก็ต้องทำได้เหมือนกัน
อืม
ซึ่งอันนี้อันนี้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่างครับ ก็คือมาจากวัยเด็กที่ชอบรามเกียรติ์แล้วก็ความอยากที่จะเป็นทศกัณฐ์เมื่อเกิดความอยากเป็นทศกัณฐ์เสร็จ
อืม
เราก็ทำชมรมโขนขึ้นมา ซึ่งมันก็จะมีมันก็จะมีที่มาอื่นๆอีก แต่แบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ
พี่ขอเจาะลึกลงไปในความเป็นขวัญกับความเป็นทศกัณฐ์ ขวัญว่าทศกัณฐ์กับขวัญน่ะเหมือนหรือต่างกันยังไง
ทศกัณฐ์กับผมมีความเหมือนและต่างกันยังไง ถ้าเอาในแตกต่างก่อน ผมเป็นคนไม่ใจร้อนขนาดนั้น สังเกตได้ว่าทศกัณฐ์ในในในวรรวรรณกรรมหรือวรรณคดีที่เราเห็นกันเนี่ย
อืม
เขาจะเป็นคนใจร้อน อยากได้อะไรเขาต้องได้ โดยไม่สนวิธีการ ซึ่งเป็นปัญหา ผมรู้สึกว่าความไม่เหมือนก็คือผมเป็นคนเลือกว่าเราควรจะใช้วิธีการ
อืม
ในการได้มายังไง โดยที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร แล้วแล้วก็ตัวเราเอง ส่วนความเหมือนผมรู้สึกว่า ผมกับทศกัณฐ์มีความเหมือนอย่างหนึ่งคือ เป็นคนอาจจะเรียกว่าเป็นกิเลสก็ได้นะครับ ก็คือมีความอยากอะ เราอยากได้ เราอยากทำ ฉะนั้นเราก็ต้องไปให้ได้
อืม
โดยที่ไม่ย่อท้อ ผมรู้สึกทศกัณฐ์เป็นคนที่ ที่แม้กระทั่งว่าญาติพี่น้องจะโดน จะโดนฆ่าฟันจนกระทั่งแบบร่อยหรอยังไงก็เขาก็ไม่ท้อ ผมรู้สึกว่าไอ้ความไม่ท้อตรงเนี้ยมันเป็นหัวใจที่มีความคล้ายกับผมครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์ของทศกัณฐ์ช่วงไหนที่ที่ขวัญดูแล้วแบบไม่เหมาะสมเลย หรือช่วงไหนที่แบบ เออ อันนี้มันมันมีเหตุมีผล ถึงเขาจะเป็นตัวร้ายก็เถอะ
ในมุมดี จริงๆแล้วอะในเรื่อง อ๋อ มีครับ ก็คือตอนถ้าในมุมดีของเขาคือเขาเป็นคนมีเมตตานะ หนุมานเนี่ยออกอุบายว่าทะเลาะกับกองทัพพระราม มีปัญหากองทัพพระราม ก็เลยเข้ามาสวามิภักดิ์กับทศกัณฐ์
อืม
ทศกัณฐ์เห็นที่แรกก็ไม่ไว้ใจหรอก แต่ด้วยความใจอ่อน ทศกัณฐ์ก็เลยยกตำแหน่งอุปราช ก็คือตำแหน่งเป็นลูกอะครับ ดูแลหนุมานเป็นลูกเลย เพราะว่าเห็นว่า เฮ้ย เขามีความจงรักภักดีกับเรา เขายอมที่จะมาสวามิภักดิ์กับเรา เราก็ดูแลเขาดีๆ ผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็น เป็น เป็นจุดที่ดี
อืม
ไม่กี่จุดของทศกัณฐ์ในเรื่องรามเกียรติ์ <laughs> ครับ
<chuckles>
เพราะว่าด้วย ด้วยท้องเรื่องเขาก็จะเขียนให้ทศกัณฐ์ดูเป็นผู้ร้ายอยู่แล้ว
เราเคยได้แสดงตอนนี้บ้างไหม
เคย เคยแสดงตอนนี้ครับ แต่ว่าตอนเนี้ยจะชื่อตอนหนุมานชูกล่องดวงใจ
อืม
ซึ่งไอ้เหตุการณ์ที่มาสวามิภักดิ์เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของถวายลิง แต่ผมเล่นตอนชูกล่องดวงใจ
อืม
ซึ่งเป็นช่วงที่หนุมานเขาเปิดเผยความจริงออกมาแล้วว่า จริงๆเขาไม่ได้ไม่เคยอยู่ฝั่งทศกัณฐ์เลย ไม่เคยรักเหมือนพ่อ ไม่เคยรักอะไรทั้งนั้น
จูใจสลายเหมือนกันนะ
ใจสลายครับ ด้วยทำนองเพลงในช่วงนั้นก็จะเป็นทำนองที่ค่อนข้างบีบหัวใจ
อืม
คือหนุมานนึกภาพว่าทศกัณฐ์กับพระรามรบกัน แล้วรบกันถึงจุดหนึ่งแล้วหนุมานโผล่มาตรงกลางพอดี มาพร้อมกับกล่องดวงใจของทศกัณฐ์
ตอนที่ขวัญแสดงตอนนั้นเนี่ย ขวัญรู้สึกไปกับตัวละครไหม
รู้สึกครับ แต่ที่แรกก็ไม่ได้รู้สึกทีเดียว เราจะอินกับภาพที่เราเห็นมากกว่าว่า คือเป็นผมส่วนตัวเป็นคนอินกับเรื่องพ่อแม่อยู่แล้วด้วย แล้วยิ่งเห็นก็จะ โห ทำไมอ่ะ แบบทำไม ทำไมถึง ถึงใจร้ายจัง แต่ตอนเราเล่นทำนองเพลง การส่งอารมณ์กันระหว่างหนุมานกับทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ เอ่อ รุ่นน้องเล่นหนุมานอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะมีการ มันก็จะมีการอ้อล้อกัน เยาะเย้ยอะไรนะ เราก็จะรู้สึกของเราเอง
ด้วยการแสดงท่าทาง
ใช่ครับ ด้วยการแสดงท่าทาง ด้วยบทก็จะเป็น โอ้ ขอชีวีพ่อเถิดหนุมาน อะไรแบบเนี้ยครับ มัน แล้วเสียงตอนนักร้องเขาร้อง
อืม
เขาก็จะร้องแบบโอดครวญเหมือนชีวิตจะ
อืม
จะตายแล้ว นะ เราก็รู้สึกอินตามไปด้วยครับ
อืม ด้วยการที่เราต้องใส่หน้ากากใส่หัวโขนมันทำให้เราแสดงอารมณ์ทางสีหน้าไม่ได้ ตัวนั้นคือสิ่งสำคัญก็คือท่าทาง
ผมรู้สึกว่าทุกศาสตร์ครับ บางทีมันไม่ได้มาจากหน้าอย่างเดียว มันต้องมาจากข้างใน
อืม
ผมสังเกตประเด็นเนี้ยมา มาหลายรอบแล้ว ก็คือหลายคนถามว่า เฮ้ย ทำไมทศกัณฐ์หน้าเปลี่ยนเวลาเศร้า ทำไมทศกัณฐ์เวลาโกรธ ทำไมหน้าตาถึงดูดุจริงๆมันมาจากข้างใน
อืม
มันมาจากพลังข้างในของเราว่าเราสร้างพลังนั้นยังไง เราสร้างให้เศร้า ความเศร้ามันก็จะทะลุหน้ากากออกมาเองครับ ถ้าเราสร้างให้โกรธ
อืม
ความโกรธก็จะทะลุหน้ากากออกมาเองครับ ซึ่งถ้าเราไปลองไปสังเกตดูเราจะเห็นถึงรายละเอียดได้เลยว่าตอนที่เศร้า เฮ้ย ทำไมหัวโขน ทั้งที่หน้าแบบเดียวกัน หน้าแข็งๆแบบเดียวกันเลย เป็นหัวโขนนะ เป็นหน้ากาก เป็นอุปกรณ์ที่ครอบเข้าไป ทำไมแววตา คิ้ว ทำไมมันถึงดูตก ทำไมมันถึงดูเศร้า มันมาจาก
ข้างในค่ะ
ข้างในของนักแสดงครับ
ตัวนี้เราได้มาตั้งแต่ตอนที่เรา เราดูโขนไหม หรือว่าเรามาพัฒนากันทีหลัง
ตอนแรกสังเกตครับ แต่ก่อนผม ผมดูโขนเยอะ ก็คือดูตาม YouTube เนี่ย เพราะเราชอบ
อือฮึ
เราก็ดู พอเราดูบ่อยๆ รอบแรกเราดูว่าเขาทำอะไรกัน รอบที่สอง เราดูว่าคนนี้ท่าสวยจัง รอบที่สาม เมื่อดูอะไรแล้วเราก็มาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่น เฮ้ย ทำไมหัวโขนมันเปลี่ยน ทำไมหน้าถึงเปลี่ยน ซึ่งมันเป็นความสงสัย จนกระทั่งเรียนกับครูแอ๋วครับ คือมีโอกาสได้เรียนกับครูแอ๋ว
อาจารย์ออนชุมายุทธวงศ์ค่ะเรียนคือเวิร์กช็อป
ใช่ครับ เวิร์กช็อปครับ เป็น เอ่อ อะไรที่โชคดีมากๆครับ การเรียนการสอนของครูแอ๋วเป็นการเรียนการสอนที่ ที่มันลึกซึ้งมากๆครับ ลึกซึ้ง มันไม่เหมือนเรียนนะครับ มันเหมือนเราไปนั่งคุยกับผู้ใหญ่ที่พร้อมจะเข้าใจเราทุกเรื่อง คือจำได้ว่าครั้งแรกที่เข้าไปเรียนที่บ้านครู ครูไม่ทำอะไรเลย ครูยังไม่พูดถึงเรื่องวิธีการแสดงเลย ครูให้กระดาษมาแผ่นหนึ่ง แล้วครูเขียนหัวข้อให้ จุดดี จุดเหมือนอย่างนี้เลยครับ จุดดีจุดเสียของเรา สิ่งที่อยากทำ สิ่งที่ฝัน นิสัยของเรา
อืม
เขียนออกมาจากใจ
อืม
แล้วมานั่งคุยกับครู จำได้ว่าตอนนั้นผมเขียนว่าผมเป็นคนที่แบบกดดันตัวเอง คืออยากทำทำให้ได้
อืม
ครูก็พูดมาคำหนึ่งว่าเนี่ยลองหัดเหลวแหลกให้ได้บ้าง
อืม ล้มเหลวให้เป็นบ้าง
เป็นบ้าง พอมันตึงเกินไปเราจะไม่มีความสุข ซึ่งเฮ้ยใช่ ถามว่าทำยากไหม ทำยากครับ แต่ว่ามันต้องเกิดจากความเข้าใจก่อนว่าถ้าเราทำแบบนั้นอะตัวเราจะเหนื่อยนะ พอเรารู้ว่าเราเหนื่อยแล้ว เรา เราก็จะไม่ทำ
อือฮึ
หลังจากวันนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมัน restart reset ทุกอย่าง mindset ทุกอย่างเลยว่าเมื่อทำอะไรอย่าไปตึงกับมันมาก ทุกอย่างมันจะออกมาดีเป็นธรรมชาติ ต้องบอกออกตัวก่อนว่ายังเรียนไม่จบ ยังไม่กล้าเรียกว่าตัวเองว่าเป็นลูกศิษย์คุณครูขนาดนั้น เพราะว่าเอ่อผมเหลืออีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่มันติดสอบพอดีแล้วเสียดายมากแล้วครู
อา
มีโปรเจกต์เยอะมาก ก็เดี๋ยวรอไม่มีโอกาสก็จะกลับไปกราบครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นครูถามว่ามีปัญหาเรื่องอะไร อยากจะให้ช่วยแก้เรื่องอะไร
อืม อืม
บอกว่าครูครับผมร้องเพลงแล้วผมรู้สึกว่าผมร้องเพลงแล้วผมร้องเพลงแบบแข็งๆ ผมใช้เทคนิคได้ แต่มันไม่มีอารมณ์ออกมาเลย ครูก็บอกก็เนี่ยแหละ
อืม
มันก็เกิดจากการที่คุณสนใจเทคนิคมากเกินไป กดดันตัวเองอยากให้ทำให้ได้ ทำให้ได้ ทำให้ได้
อือฮึ
ถึงว่าจริงๆเราเลยลืมโฟกัสในส่วนของอารมณ์
อืม
อ่ะ อันนี้คลาสแรกผ่านไป มันจบอยู่ที่คำว่าอารมณ์ใช่ไหมครับ
อือฮึ
รอบที่สองครูมาครูครูฝากการบ้านกลับมาว่า ไปวิเคราะห์ตัวละครทศกัณฐ์มานะ
อืม
ว่าทศกัณฐ์เป็นใครอะไรยังไง
อืม
นิสัยเป็นแบบภูมิหลังเป็นยังไง ครูก็วิเคราะห์มาแต่ว่าวิเคราะห์มาสี่ห้าหน้า สี่วิเคราะห์มาเยอะมากครับครูแอ๋วบอกว่าครูแอ๋วครูแอ๋วแกก็ท่านก็ยิ้มยิ้ม
อืม
แล้วครูแอ๋วก็ครูแอ๋วก็ก็ก็ให้ผมเล่าให้ให้ครูท่านฟังว่าทศกัณฐ์รายละเอียดเป็นยังไงยังไง
อืม
แล้วครูก็อ่ะมาถึงจุดนี้แล้ว ไหนลองสรุปเป็นเป็นคำพูดสั้นๆ
อืม
เกี่ยวกับทศกัณฐ์ดูในเรื่องรามเกียรติ์
อืม
ผมก็นั่งคิดอยู่นานมากจำได้ว่าครูแอ๋วครูแอ๋วท่านก็จะมีน้ำชาใช่ไหมครับท่านก็เดินลุกขึ้นไปชงชาไป ผมนั่งนานมากจนกระทั่งครูแอ๋วบอกว่าไหนลองพูดมาสิผมก็ ผมก็พูด ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครูบอกว่าอ่ะถ้าเป็นครูนะ
อือ ๆ
อารมณ์ของตัวละครทศกัณฐ์คือ กูใหญ่ กูต้องได้
อืม
ซึ่งจำได้ว่าเรานั่งคุยกันอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
นั่งตรงข้ามกัน แล้วพอครูพูดคำนั้นออกมา ทุกอย่างมัน อารมณ์ตรงนั้นมันสะท้อนกลับฟุบเข้ามาในตัวเราเลย
อืม
เรารู้เลยว่าหัวใจของทศกัณฐ์คืออะไร กูใหญ่กูต้องได้
อืม จากกูใหญ่กูต้องได้เนี่ย มีผลกับการแสดงทศกัณฐ์ต่อไปไหม โขน การแสดงโขน
สำหรับการแสดงผมรู้สึกว่ามีนะครับ มีมาก คือส่วนใหญ่แล้ว อย่างที่บอกเวลาเราเรารำเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะโฟกัสกับกล้ามเนื้อของเรา ท่าของเรา องศามือของเราว่ามันถูกจุดหรือเปล่า มันสวยหรือเปล่า แต่พอเรามีอันนี้มา มาเข้ามาเนี่ย คำว่า main idea คำว่ากูใหญ่กูต้องได้เนี่ย เช่นตอนรบ เราเอามาผสมได้ เอามา blend ได้ว่า รอบนี้กูต้องชนะ รอบนี้กูต้องชนะ การถึงมันก็เลยเป็นคำตอบที่หามานานว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้หัวโขนมันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยน
อืม
คือเมนคือเอ่อแกนหลักหัวใจคือคำนี้แล้วเราเอามาเบนกับสถานการณ์ ใช่ครับเลยรู้ว่าอ๋อพลังข้างในจริงๆของการแสดง ซึ่งผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เฉพาะการแสดงโขน การแสดงละครเวทีการแสดงบรอดเวย์การแสดงละครโทรทัศน์ทุกอย่างมันใช้หัวใจในการเล่นหมดทุกอย่างเลย
อืม เพราะเราเข้าใจ
ใช่ครับ
ตัวละครตัวนั้น
ใช่ครับ
อืม รู้ที่มาว่าเขาทำอย่างนั้นเพราะอะไร
ครับ
ใช่ไหม
มันออกมาจากหัวใจเลย
อืมโขน
แล้ว
อืม
แล้วก็ตอนก่อนกลับครู ครู ครูท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วครูครูครูก็ ครูก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง เข้าใจในสิ่งที่ครูพูดไหม เข้าใจครับครูตอนน้ำตามันเอ่อมาหมดแล้วจำได้ว่าตอนนั้นกลับไปหน้าร้อนมากๆขึ้นรถไปแล้วนั่งนั่ง
อืม
เฮ้ย สิ่งที่เราหาคำตอบมาสี่ปีมันได้ เพียง เพียงแค่คำครับ เพียงแค่กูใหญ่กูต้องได้ แค่นี้เอง
อืม
ว่าทำไมเราเราเอาคำนี้มาเบลนกับทุกอย่าง เวลาเราเล่น
โขนให้อะไรกับขวัญ
อืมสำหรับผมผมรู้สึกว่าโขนให้คุณค่าตั้งแต่การเริ่มที่จะฝึกเลย หนึ่ง ให้ความกล้าที่จะฝึก ต้องกล้าก่อน กล้าที่จะทำ แรกๆเราก็ออกท่าตลกๆของเราไป แต่เราถึงบอกว่าเราต้องกล้า อย่างที่สอง ให้ความอดทน อดทนคือหนึ่ง อดทนกับความปวด ความเจ็บ ของร่างกายของเรา ในการค้างท่าในการที่ศัพท์ทางนาฏศิลป์จะเรียกว่าแช่ท่าครับ ก็คือการตั้งวง การ การย่อ
อืม
แล้วแช่เอาไว้ แช่ก็
แช่นานไหม
แล้วแต่ครูเลยครับ
อ๋อ
บางทีก็หนึ่งนาที สองนาที สามนาที จำได้ว่าตอน ตอนเด็กๆครูให้ครูที่โรงเรียนนะครับ ให้ย่อเหลี่ยมนั่นแหละมันคือการย่อลงไปเนาะ แล้วก็เราก็ตั้งวง เนี่ย ไปประมาณให้ได้ ให้ได้ห้านาทีอะครับ ซึ่งนานนะครับสำหรับผู้เริ่มฝึกอะ
อืม ห้านาทีถึงสองเพลงแล้วมั้งตอนเนี้ย <chuckles>
<chuckles> ใช่ครับ นาน นานมากๆ ซึ่งมันให้ความกล้า มันให้ความอดทน แล้วก็ที่สำคัญคือให้โอกาสดีๆ ในชีวิต อ่า ประตูสำ สำหรับผมนะครับ ประตูสำคัญในชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดมันมาจากโขนหมดเลย
อืม
อย่าง อย่าง อย่างแรก อย่างที่บอกว่าจากแต่ก่อนเป็นเด็กที่
อืม
อ้วนนะครับก็คือ
อืม
เอ่อ คือไม่ ไม่ชอบออกกำลังกาย ไม่ชอบ ไม่ชอบ work out ไม่ชอบออกกำลังกาย ไม่ชอบขยับเขยื้อนร่างกาย แต่โขนทำให้เราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลดความอ้วนออกกำลังมีวินัยในการกินเพื่อที่เวลาเราออกแสดงเราจะได้แต่งตัวแล้วดูสง่า ดูสมกับบทบาทของตัวละครตัวนั้น
อืม
อย่างที่สอง ให้โอกาสทางด้านการศึกษา ถามว่าให้โอกาสทางการศึกษายังไง ตอนผมเรียนเพลินพัฒนามาตั้งแต่อนุบาล ดูจนถึงมสาม มต้นใช่ไหมครับ แล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะไปเรียนที่อื่นต่อ
อืม
ตอนนั้นพูดตรงๆ เราก็ไม่ใช่คนที่เรียนดีมาก
อืม
ตอนนั้นอยากเข้าโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายมัธยม
อือฮึ
เราจะเข้ายังไง มันมีวิชาเอกศิลปะการแสดงอยู่
อืม
คือต้องบอกก่อนครับว่าโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่ที่ให้อะไรกับผมเยอะมากๆ เยอะมากๆจริงๆ ก็คือในสามปีเนี้ย โรงเรียนให้ทำทุกอย่างเลย แต่ก่อนจะเข้าเนี่ย เขาต้อง เขาจะมีความวิชา วิชาเอกในที่นี้ก็คือม.ปลายจะปกติจะเป็นศิลป์ใช่ไหมครับ ศิลป์คำนวณ
ค่ะ
ศิลป์ภาษา เอ่อ วิ- วิทยาเอก เอ่อ เป็นวิทยาศาสตร์ไปเลย แต่อันนี้เขาโรงเรียนเลือก โรงเรียนมีวิชาที่เป็นวิชาเอกไปเลย คือเรียนเจาะเฉพาะทางนั้นไปสามปีเลย เพื่อที่เตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัย มีทั้งหมดตอนนั้นผมจำได้ว่าประมาณ ยี่สิบสอง เอก สมัยผมเข้าไป
อืม
เอกวิทยาศาสตร์
อืม
เอกพละศึกษา
อือ ๆ ๆ ๆ
เอกแม้กระทั่งอาหารการโรงแรมก็มีครับ
อือฮึ
คือเรียนเพื่อนั่นไปเลย
อืม
โดยที่ยังไม่ทิ้งวิชาการ คือถึงคุณเรียนไปสามปีแล้วคุณรู้ตัวตอนสุดท้ายว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ทาง เราก็ยังมีคะแนนที่จะไปเข้าในสาขาอื่นที่เราถนัดได้ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย โรงเรียนนี้ ถ้าเราได้ไปเรียนโขนทั้งวัน ก็คงดีเนาะ
อืม อืม
โอเค สักตั้งหนึ่ง
อืม
จำได้ว่า อย่างที่บอกครับ พอโขนให้ความอดทนกับเรามาแล้ว โขนให้ความกล้าเรามาแล้ว เรากล้าที่เราจะไปสอบ เราไปซื้อหนังสือ ไปซื้อหนังสือ โอเน็ตมสามมา ไปซื้อหนังสือ เอ่อ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย มานั่งอ่านแล้วฝึกทำข้อสอบจับเวลาทุกวัน
อืม
แล้วก็รำโขน ซ้อมชุดการแสดง แล้วก็ตามที่เขากำหนด ก็จะมีเพลงพื้นฐานใช่ไหมครับ แล้วก็ชุดการแสดงอะไรก็ได้ชุดหนึ่ง
ค่ะ
เราก็เตรียมไปให้คน
อืม
ไปให้คุณครูดู จำได้ว่า <coughs> วันที่เข้าไปจุดเปลี่ยนคือวันที่เข้าไปในโรงเรียน รอบสุดท้ายก่อนที่จะประกาศผลเป็นรอบปฏิบัติ ไปสอบ ตอนนั้นเอาการแสดงพรหมาสตร์ตัดช่วงสั้นๆ เป็นช่วงนั่งเมือง นั่ง มังกรการออกว่าราชการครับ ก็ ไปจำได้ว่ารำแค่สี่คำ อาจารย์สั่งหยุด น่า ผมหน้าเสียเลย เฮ้ย เราทำอะไรผิดหรือเปล่า อาจารย์บอกว่า ไม่ต้องละ
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เหมือนมีอาจารย์คนหนึ่งพูดว่า ผมถามว่า อาจารย์จะดูแค่นี้จริงๆเหรอครับ อาจารย์บอกว่า ไม่เป็นไร เราต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน
<laughs>
<laughs> ผมก็ เฮ้ย มันจริงหรือเปล่า ออกมาคือแบบ ผมจำได้ว่าไปนั่งกินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ต่อ บอกถามพ่อจะติดหรือเปล่าวะ จะติดหรือเปล่าพ่ออย่างเงี้ย
อืม
พ่อบอกว่า ไม่รู้ ให้คำตอบไม่ได้ เรามารู้กัน แล้วก็ติด
อืม
ผมยังไม่เชื่อตัวเองเลยว่า สิ่งที่ผมได้ยินในวันนั้นมันคือเรื่องจริงหรือเราหูแว่ว เพราะมัน มันปกติมันเขาให้ เขาก็จะให้ดูทั้งหมดใช่ไหมครับ อันนี้คือ
อือฮึ
จำได้ว่าไม่ ไม่ถึง ไม่ถึงครึ่ง ประมาณสามคำร้องอะ
อืม
หยุด
อือฮึ
แล้วก็เข้าไป เข้าไปเสร็จปุ๊บ ก็ ก็ได้ไป คือถึงอย่างที่บอกว่าโรงเรียนสาธิตเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ฝึกผมให้มีโอกาสในวันนี้ได้เลยทั้งในเรื่องความคิด
อืม
ในเรื่องเกี่ยวกับการศิลปะการแสดงโขน
อือฮึ
พอเข้าไปปุ๊บเราก็ไม่ชินใช่ไหมครับ เราเรียนสามัญแบบสามัญ สามัญม.ต้นมาก่อน เรานึกภาพไม่ออกหรอกว่าเฮ้ยสายต่างๆ ยิ่งเป็นวิชา ยิ่งเป็นโรงเรียนที่เรียนในแต่ละวิชาเอกการจัดการเรียนจะเป็นยังไง ปรากฏพอเราเข้าไปรู้สึกมีความสุขมากๆ เราเรียนโขน อ่า อ่า อาทิตย์หนึ่ง ถึงแม้ว่าจะแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แต่รายวิชาอื่นๆที่โรงเรียนใส่เข้ามา เป็นรายวิชาที่เกี่ยวกับศิลปะการแสดงทั้งหมดเลย ซึ่ง เฮ้ย
อืม
Amazing มาก เป็นความรู้สึกที่ so amazing มากว่า เฮ้ย ทำไม เหมือน ทำไม ทำไมถึงได้เรียนในสิ่งที่รักได้เยอะขนาดนี้
อืม
โดยที่วิชาสามัญก็ยัง balance ไปได้อยู่
สาม ปี
สามปีครับเป็นสามปีที่มีความสุขมากๆ
ตรงนั้น อืม
ใครจะไปคิดครับว่าเด็กคนหนึ่งที่ชมรมมีแค่ หกเจ็ด คนหมายม.ต้น
อือฮึ
ที่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าตอนแรก
อืม
เข้าไปปุ๊บ ได้เล่นศูนย์วัฒนธรรม โรงเรียนให้โอกาสให้เวทีศูนย์วัฒนธรรมกับเด็กทุกคนนะครับ ที่ ที่เล่น ที่เล่นโขนกับโรงเรียน ลงทุนให้เล่นศูนย์วัฒนธรรมเวทีจริง ทำงานจริง เจอรูปแบบการทำงานจริงๆ ได้ไปต่างประเทศ
อืม
ไปแลกเปลี่ยน
อืม
วัฒนธรรมไปแสดงโขนให้คนต่างชาติดู ซึ่งมันมีนักแสดงแต่ละชาติมา แล้วเราเป็นตัวแทนประเทศ
อืม อืม
ไปแสดง ตอนนั้นที่ฉางโจวไปเล่นใช่ไหมครับ
อือฮึ
เป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกแปลกมากๆ คือทุกคนพุ่งมาหาเราเหมือนเราเป็นดารา ลงจากเวทีเสร็จปุ๊บทุกคนต่างชาติวิ่งมามาหาเราเป็นดารา
อืม
รู้สึกมีความสุขแฮปปี้มากๆครับ สาม ปี แล้วก็ได้เล่นดนตรีได้ร้องเพลงกับโรงเรียน ได้เจอสิ่งที่รักอย่างอื่น
อืม
เพิ่มครับ ซึ่งไอการร้องเพลงของเราในโรงเรียนก็ทำให้เราได้มาร้องเพลงในวันนี้
อืมตอนนี้ตอนนี้ร้องเพลงที่ไหนยังไงคะ
ใช้คำนี้ดีกว่าครับ เอ่อ ตอนนี้ร้องเพลงอยู่ ซี ยู Band ครับ ชมรมดนตรีสากลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นหลัก รู้สึกชอบร้องเพลง
อืม
แล้วก็อยากร้องเพลงให้คนฟังมีความสุข ซึ่งประตูที่ทำให้เราได้ไปร้องเพลงก็มาจากโขนอีก คือเราไปแสดงโขนแล้วเราถอดเครื่องเสร็จ มันมีเวทีดนตรีของโรงเรียน เพื่อน เพื่อนทำดนตรีอยู่ ซึ่งเพื่อนทำดนตรีเก่งมาก เฮ้ยเราชอบวงนี้มากเลย
อือฮึ อืม
ก็เคาะเคาะขึ้นไปร้องเพลงหนึ่งแล้ว จากงานนั้นเพื่อนก็ดึงไปทำวงทำดนตรีต่อก็ทำให้เจอสิ่งที่รักอย่างอื่นครับ
อือฮึ โอเค ค เอ่อ คำถามสุดท้ายค่ะ เอ่อ ขวัญมองว่าการเรียนโขนน่ะ มันเหมาะกับคนรุ่นร่วมสมัยของขวัญยังไงบ้าง
มัน ถ้า ถ้า ถ้าพูดถึงความร่วมสมัย ประเด็นในเรื่องการศึกษาครับ มันเป็นประเด็นที่ ที่น่าสนใจอยู่ คือเราเรียนโขน เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปประกอบอาชีพทางด้านนาฏศิลป์เต็มตัว เราทำเพื่อความรัก เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสในการไปเรียนตามสถาบันที่เราต้องการเข้าไปเรียนได้ แล้วก็ถ้าพูดถึงบริบทในปัจจุบันกับ กับโขนสำหรับ สำหรับคนรุ่นผมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรามีความอดทน มอง มีวิชั่นในการมองการทำงาน มองผู้ใหญ่ที่ ที่ ที่กว้างไกลมากขึ้น ทำให้เรามองเห็นรูปแบบของการจัดการแสดง ทำให้เราเห็นรูปแบบการทำงานของผู้ใหญ่ แล้วมันทำให้เรามีความเป็นผู้ใหญ่และแกร่งมากขึ้นครับ จากทั้งด้วยตัวรายวิชาที่ต้องอดทนในเรื่องร่างกายแล้ว ก็ยังต้องอดทนในการฝึกฝน เพื่อที่วันหนึ่งเราจะได้ไปเป็นตัวละครตัวที่เราฝันที่เราตั้งไว้
อืม
ครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณขวัญมากนะคะ วิภู บุนนาคเนาะ อ่า ถ้าจะติดตามขวัญก็ดูจากการแสดงของสถาบันคึกฤทธิ์
ครับผม
ได้ ขอให้ขวัญมีอนาคตที่ดี
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
จาก ตรงนี้จากโขนนะคะ ความอดทนแล้วก็ความใส่ใจจะช่วยให้ขวัญ อ่า พัฒนาตัวเองไปได้
ขอบคุณมากมากๆเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม